สวัสดีครับ ผมนายแพทย์กิจทวีรัตนวัฒนศิลป์หมอเหมาจาก Smile IVF นะครับ ตอนนี้ก็เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญรักษาด้านภาวะมีลูกยากอยู่ที่คลินิก Smile IVF นี่แหละครับ ก็มาถึงคำถามที่ 4 นะครับ ส่งมาจากจังหวัดระยองจากคุณคุเหมียวชื่อน่ารักมากเลยนะครับ ถามว่า คุณหมอคะหนูทำหมันมาแล้ว 13 ปี สามารถที่จะทำ ICSI ก็คือทำเด็กหลอดแก้วได้ไหมคะอันนี้โอ้โหก็ต้องตอบว่าทำได้นะครับ ยิ่งการทำหมันมาแล้วเนี่ยวิธีการที่จะช่วยทำให้เราตั้งครรภ์ได้รวดเร็วที่สุดก็คือเป็นวิธีการทำ ICSI แต่ว่าข้อมูลที่อยากรู้มากกว่านั้นก็คือ ตอนนี้คุณคู่เหมียวเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้ว เพราะว่าความสำเร็จของการทำเด็กหลอดแก้วหรือ ICSI เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับ อายุของคุณแม่ ถ้าคุณแม่อยู่ในกลุ่มอายุที่ยังน้อย คุณภาพไข่ดีจำนวนไข่เยอะ โอกาสการทำต่อรอบเนี่ยสูงมากๆนะครับเพราะยิ่งถ้าเราทำหมันคำว่าทำหมันก็คือเราตัดปีกท่อนำไข่ให้มัน ขาดออกจากกันทั้งสองข้างแล้วเนี่ยวิธีการแบบนี้ไม่สามารถท้องธรรมชาติได้นะครับก็วิธีการหนึ่งก็คือทำเด็กหลอดแก้ว หรือบางท่านอาจจะเลือกวิธีการต่อหมันนะ สามารถที่จะเข้าไปรับการผ่าตัดเพื่อต่อเชื่อมหมันแก้หมันเขาเรียกวิธีแก้หมันผูกแก้สิ่งที่ผูกออกตัดเอาท่อมาเชื่อมกัน แต่วิธีการเหล่านี้เนี่ยอาจจะต้องปรึกษากับคุณหมอเป็นกรณีเฉพาะรายไปว่าเหมาะสมกับการทำคู่เราหรือเปล่าเพราะว่าถ้าบางท่านอายุค่อนข้างมากหรือเยอะขึ้นแล้วเนี่ยการต่อหมันเนี่ยอาจจะ ได้ประสิทธิภาพน้อยและแถมอาจจะเสี่ยงต่อเรื่องของการตั้งครรภ์ที่ผิดปกติรวมถึงท้องนอกมดลูกสูงขึ้นด้วยนะครับถ้าตอบโดยรวมก็คือวิธีการทำเด็กหลอดแก้วอาจจะเหมาะกับไม่ว่าจะอายุกลุ่มไหนพอดีหมอไม่ทราบอายุคุณคู่เหมียวนะแต่ว่าคิดว่าตอบคำถามได้ง่ายๆเลยรีบเข้าไปปรึกษาคุณหมอใกล้บ้านเพื่อรับคำปรึกษาเพื่อทำเด็กหลอดแก้วอิ๊กซี่ได้เลยครับ